หนึ่งวันต่อมาพระราชวังเชียง บรรยากาศในพระราชวังแห่งนี้ช่างน่าหดหู่ใจจริงๆ การใช้ทองคำกับหินสีดำโดยตรงมีประโยชน์ยังไง ท่านพ่อทูตจากอาณาจักรเย่เซินหลางอยู่นี่แล้ว ท่านอยากจะพบเขาหรือไม่ หรือท่านต้องการจะฆ่าเขา เจ้าโง่ เจ้าไม่สามารถควบคุมภรรยาของเจ้าได้ เจ้าจะตะโกนให้ข้าทำร้ายนางและฆ่านาง อารุนออารุนอ ตอนนี้ต้าซือกำลังอกหักอยู่ ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถตำหนิเขาได้ รายงานขอรับท่านราชาเชียงให้ท่านเข้าพบ ท้องพระโรงพระราชวังเชียง ห้องโถงหลักของอาณาจักรเชียงเล็กๆนี้จริงๆแล้วใหญ่กว่าและสูงกว่าของอาณาจักรเย่ซะอีก เซินหลางทูตแห่งอาณาจักรเย่ถวายบังคมราชาเชียงพะยะค่ะ แน่นอนว่าเขาเป็นผู้ชายที่เหมือนโอ่งมังกรจริงๆ ส่วนสูง สอง เมตร อายุ สี่สิบเก้า ปี ความยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ให้ตายเถิดช่างเป็นลาจริงๆ น้องสาวและลูกสาวของซูหนานคงรู้สึกเจ็บปวด ราวกับถูกทรมานเมื่อพวกเขามีอะไรกัน กระหม่อมสามารถรักษาไข้ทรพิษได้ กระหม่อมสามารถช่วยคนของท่านนับแสนคน กระหม่อมสามารถช่วยประเทศเชียงของท่านได้ ไม่จำเป็น ข้ามีคนของข้าอยู่แล้ว และคนผู้นี้ก็รักษาไข้ทรพิษของลูกชายคนเล็กของข้าได้สำเร็จ มีใครบางคนนำหน้าข้าอยู่หนึ่งก้าว ใครกันที่สามารถรักษาไข้ทรพิษได้ เมื่อวานอรุณาไม่ได้บอกว่าทุกคนที่นี่โกหกหรอกหรือ ซูหนานบอกข้าว่าเหตุผลที่นักรบหลายสิบคนจากอาณาจักรเชียงเผาวิหารศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรเย่และเสียชีวิตทั้งหมดก็เพราะการสมรู้ร่วมคิดของเจ้า เจ้าเป็นคนฆ่านักรบเชียงของข้า นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นงั้นหรือ คิดให้ดีก่อนตอบมีโอกาสเพียงครั้งเดียว มันเป็นเรื่องของชีวิตและความตาย ทูลฝ่าบาท มันเป็นการสมรู้ร่วมคิดของข้า ข้าขอให้พวกเขาเผาวิหารศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรเย่ และข้าก็เป็นคนฆ่าพวกเขาเช่นกัน ยอมรับแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็สามารถทำสิ่งที่ข้าสัญญาไว้กับเทพธิดาซูหยินว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ข้าจะให้เจ้าเลือก ข้าสัญญากับซูหยินว่าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่มันยากที่จะบรรเทาความเกลียดชังในใจของข้า หากไม่ฆ่าเจ้า เจ้าจงเลือกคนของเจ้าหนึ่งในสองคนนี้ที่จะมีชีวิตรอดต่อไป ส่วนอีกคนข้าจะสับมันให้เป็นชิ้นๆให้สุนัขกินซะ ข้าข้า ข้าข้าดีกว่า เอาจริงดิ เจ้าสองคนนี้ปลอมมาก นายท่านข้าข้าและปล่อยให้เฟิงเอ๋อมีชีวิตอยู่ เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับข้าที่ได้รับใช้ท่าน ทั้งต่อหน้าและลับหลังมาตลอดหกเดือนนี้ ข้าจะตายอย่างกล้าหาญ ข้าข้าเถิดเซินหลาง ข้าไม่อยากอยู่ใกล้เจ้าอีกต่อไป รีบขอให้ราชาเชียงฆ่าข้าและให้สุนัขกินเถอะ สองคนนี้ช่างมีความจงรักภักดีต่อข้าจริงๆ รีบเลือกมาหนึ่งตัว หรือจะฆ่าพวกมันทั้งคู่แล้วให้พวกมันเป็นอาหารสุนัขซะ สาม สอง หนึ่ง กระหม่อมจะเลือกที่จะไม่ฆ่าทั้งสองคน งั้นก็ฆ่าพวกมันทั้งคู่ คนมานี่ซะ พาลูกน้องทั้งสองคนนี้ของเซินหลางมา สับเป็นชิ้นๆแล้วนำไปให้สุนัขซะ เดินไป ฝ่าบาทกระหม่อมยินดีถวายสมบัติเพื่อแลกกับชีวิตของลูกน้องทั้งสองคนของกระหม่อมพะยะค่ะ อาณาจักรเชียงของข้ามีสมบัติมากพอแล้ว อาณาจักรเชียงปล้นสะดมไปทุกที่ และตระกูลซูก็มักจะเสนอสมบัติ ดังนั้นจึงไม่ขาดแคลนสมบัติ ต้าซือเอามันมา โปรดพิจารณาดู หยกขนาดใหญ่นี้มัน มันถูกแกะสลักเป็นรูปลักษณ์ของข้า สิ่งนี้มีค่ามหาศาล นี่มันยอดเยี่ยมช่างงดงามจริงๆ อย่างไรก็ตามเจ้าสามารถช่วยชีวิตคนได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เจ้าสามารถเลือกได้หนึ่งคนเพื่อมีชีวิตรอด ส่วนอีกคนข้าจะสับมันให้เป็นชิ้นๆและให้สุนัขกินซะ ให้ตายเถอะเจ้านี่มันบ้าชัดๆ เมื่อเทียบกับหนิงหยวนเซียน เขาดูเป็นสุภาพบุรุษที่ถ่อมตัวไปเลย โชคดีที่ข้ามีแผนสำรองอยู่ ฝ่าบาทสมบัติชิ้นนี้เป็นมากกว่านั้น โปรดปิดหน้าต่างและดับเทียนเถิด ท่านจะได้ชื่นชมความเป็นเอกลักษณ์ของมัน ปิดหน้าต่างดับเทียนซะ นี่มันอะไรกัน รูปปั้นหยกนี้สามารถส่องแสงได้จริงงั้นหรือ ไข่มุกเรืองแสงที่ใหญ่ที่สุดมีขนาดเท่ากำปั้นเด็ก สิ่งนี้สามารถกลายเป็นสมบัติของข้าได้อย่างแน่นอน นี่มันล้ำค่ามาก ได้ อย่าฆ่าสองคนนี้ ใครก็ได้โปรดย้ายรูปปั้นหยกนี้ไปที่คลังสมบัติของข้า ข้าจะจัดแสดงสมบัติในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แน่นอนว่าข้อมูลที่ได้มาของราชาเชียงคือชอบปล้นสมบัติและทรัพย์สิน และยังชอบที่จะฆ่าคนและนอนกับผู้หญิงอีกด้วย นอกจากนี้เขายังชื่นชอบสิ่งหนึ่งซึ่งก็คือการอวด เขาต้องดีใจมากที่ได้รับสมบัติดังกล่าว และแสดงต่อผู้นำของชนเผ่าต่างๆในอาณาจักรเชียง แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเพียงผงฟอสเฟอร์ที่เคลือบบนผิวกระจก ซึ่งจะปล่อยแสงโดยอัตโนมัติหลังจากดูดซับแสงแดด ฝ่าบาทกระหม่อมมีของขวัญชิ้นที่สองมาถวายพะยะค่ะ เออ เอามันมาดูสิ ฝ่าบาทนี่คือบุหรี่ที่ทำจากหญ้านิโคเทียน พร้อมเครื่องเทศนานาชนิด ฝ่าบาททรงจุดและสูบเช่นนี้ นี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากนิกลาสในภูมิภาคตะวันตก สูบหญ้านิกนี้แล้ว ท่านจะมีพลังเต็มเปี่ยมและสามารถรักษาได้ทุกโรค และยังมีของพิเศษอีกนับร้อยที่ซ่อนอยู่ภายในนั้น พร้อมด้วยส่วนผสมพิเศษที่เพิ่มเข้ามา กินนี้ไม่ไหวจริงๆ อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องน่าสนใจที่จะม้วนหญ้านิกด้วยกระดาษและดูดมันด้วยปาก เอาล่ะ เอาสิ่งเหล่านี้ออกไป ราชาเชียงผู้นี้ระมัดระวังมาก เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการที่จะดูดมัน แต่เขาก็ยังรั้งมันไว้ เมื่อได้รับของขวัญแล้วก็ถึงเวลาลงมือทำธุรกิจ ฝ่าบาทรัฐมนตรีของฝ่าบาทเก่งเรื่องยามาก ขณะนี้โรคไข้ทรพิษในอาณาจักรเชียงรุนแรงมาก โดยมีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วนทุกวัน ข้าบอกว่าไม่ มีคนรักษาไข้ทรพิษได้แล้ว ข้าไม่ต้องการเจ้าอีกต่อไป ฝ่าบาทกระหม่อมบอกได้เลยว่าบุคคลนี้ต้องเป็นคนโกหก ท่านบอกว่าชายคนนี้รักษาอาการป่วยของเจ้าชายน้อย ถ้าจำไม่ผิดเป็นเพราะเจ้าชายน้อยสืบทอดสายเลือดของราชาผู้ยิ่งใหญ่ และมีร่างกายและเส้นเลือดที่แข็งแรง ดังนั้นเขาจึงรอดชีวิตจากไข้ทรพิษ และเขาก็หายได้ด้วยตนเอง ไข้ทรพิษไม่สามารถรักษาได้ มีแต่ต้องผ่านไปด้วยตัวเองเท่านั้น